อยู่ taiwan ต้องไม่พลาดชิมชาบูต้นตำรับซัวเถา สูตรนี้เขาจะใส่ไข่แดงดิบลงไปในน้ำจิ้ม เราเลยเลือกร้านเด็ดที่สุดที่มีคนรีวิวว่า "This is the best ever hot pot in my life" ไปลองดูกันเลยว่ามันจะเด็ดจริงไหม และนี่ก็คือร้านที่เรากำลังพูดถึงนะครับ
Shantou Chuan Cheng Hotpot.
นั่นแหละครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานี Formosa Boulevard ที่มี Dome of Light นะครับ ร้านนี้จะเป็นแบบ à la carte นะครับ ระหว่างที่รอโต๊ะเนี่ยเขาก็จะเอาใบออเดอร์มาให้เราติ๊กนะว่าเราอยากจะสั่งอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าใบมันเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยอ่ะ สั่งค่อนข้างยาก ยังดีที่ในเมนูมีภาษาอังกฤษนะครับ เราเลยต้องใช้วิธีเทียบตัวอักษรเอา แต่อย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีร้านนี้ ทุกทางออกมีปัญหาเสมอ ใช้วิธีสั่งเป็นเซตไปเลยสิครับ ง่ายดี มีรายละเอียดอาหารแสดงชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นิดหน่อย แล้วถ้าอยากได้อะไรเพิ่มก็ค่อยไปสั่งทีหลังนะครับ จริงๆร้านนี้เป็นร้านที่คิวยาวมากเลยนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เรามาเนี่ยมันยังไม่เข้าช่วง prime time เนอะ เพราะฉะนั้นก็รอโต๊ะไม่นานมากครับ ในร้านคนแน่นมากๆ จริงๆ ข้างในร้านเขาค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าเขามีโต๊ะใหญ่เนี่ยค่อนข้างหลายโต๊ะนะครับ มันก็เลยทำให้ดูแน่นๆ สักพักก็จะมีพนักงานเดินมารับออเดอร์ที่โต๊ะของเรานะครับ แล้วก็จะมีการอธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้เรา เราอยาก custom อะไรในเมนูก็สามารถจัดการได้ตอนนี้เลยครับ แวะมาดูส่วนของซุปของเขากันบ้างนะครับ เขาจะมีซุปพื้นฐานเนี่ยทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ แล้วก็จะมีซุปทะเลที่ต้องจ่ายเพิ่ม บวกเพิ่มอีก 1,600 นะครับ ใครได้ลองเนี่ยเม้นบอกกันด้วยว่าอร่อยไหม พวกเนื้อหลักๆ ก็จะเป็นเนื้อวัวเนื้อแกะแล้วก็เนื้อหมูนะครับ เครื่องทะเลซีฟู้ดก็มีแบบจัดเต็ม งานลูกชิ้นงานเกี๊ยวต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าของเขามีหลากหลายมากๆนะครับ อันนี้เราเปิดดูเฉยๆนะเพราะว่าอาหารในเซตของเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลยกลัวจะกินไม่หมดเหมือนกันอ้อแล้วก็เพิ่งมาสังเกตนะครับสูตรน้ำจิ้มของที่เนี่ยเขาจะใส่ไข่แดงดิบด้วยนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยต้องลอง แล้วน้ำจิ้มเขามีให้เลือกแค่แบบเดียวนะครับทุกคน แต่เราเป็นคนไม่กินไข่ดิบ เอาใจช่วยเราด้วยนะว่าเราจะกินได้ไหม ตู้เครื่องดื่มเป็นแบบบริการตัวเองนะครับ มีทั้งชาน้ำอัดลมน้ำเปล่าแล้วก็น้ำผลไม้ สามารถเลือกหยิบได้เลยครับ เจอกันอีกทีตอนจ่ายเงิน ไข่ที่จะใช้ใส่น้ำจิ้มก็มาแล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดแต่ไซส์มันเหมือนไข่ไก่นะ แล้วอันนี้ก็คือถ้วยน้ำจิ้มนะครับ มาพร้อมกับเครื่องเคียงที่จะใส่ผสมน้ำตัวน้ำจิ้มเหมือนเป็นน้ำมันหม่าล่านะครับ หอมมากๆเลย มีพริก มีกระเทียมหอมใหญ่แล้วก็ต้นหอมนะครับมาให้ จากนั้นพนักงานก็จะมาตักไข่แดงแยกออกมาให้เราแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ใส่ไข่ขาวนะ จะใส่ให้แต่ไข่แดง จากนั้นก็ใส่ผักเครื่องเทศตามชอบใจเลยนะครับ กระเทียมต้นหอมแล้วก็หอมใหญ่ที่นี่ใช้เป็นหอมใหญ่นะครับ แปลกดีเหมือนกัน อันนี้ใส่ได้ตามความชอบใจเลยนะครับ มากน้อยก็แล้วแต่ชอบ ส่วนเราสายไม่กินเผ็ดมากนะครับ ขอเว้นพริกไว้อย่างหนึ่งละกัน ถ้าอยากได้รสเปรี้ยวเขามีน้ำส้มสายชูเตรียมไว้ให้นะครับ เติมได้ตามความพอใจ ส่วนขวดนี้เป็นซีอิ๊วครับ เติมเพิ่มความเค็มอีกสักนิดนึง นิดแต่เทโฮกแบบนี้นี่นิดแบบใด ขั้นตอนต่อมาไม่ยากครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ หลังจากที่เราผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วลองชิมดูครับก็แปลกใจมากๆเลยน้ำจิ้มเขานัวนวลแล้วก็อร่อยมากๆเลย ตอนที่กินน้ำจิ้มเปล่าๆเนี่ยมันจะมีความเผ็ดนะครับ แต่พอใส่ไข่ลงไปแล้วมันนวลอร่อยมาก ไม่มีความคาวไข่เลย โอ้ อาหารของเรามาแล้วครับ จังหวะดีมากๆสำหรับวันนี้ที่เราสั่งไปนะครับ ก็จะเป็น Twin Side Hot Pot with mala Chili นะครับ ก็จะได้เป็นซุปหม่าล่า1ช่อง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น traditional soup ของเขานะครับ เป็นซุปใสที่กลิ่นดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวต้องมาลองชิม มาดูส่วนของโปรตีนหลักเซตสำหรับ 2 คนที่เราสั่งมานะครับ วันนี้เราเลือกเป็นเนื้อหมูกับเนื้อแกะนะครับ แล้วก็จะมีพวกลูกชิ้นต่างๆ มาให้ด้วยในเซตแบบนี้ เพื่อนๆว่าดูคุ้มไหม เนื้อแกะสีสันดีมากๆเลยนะครับ ตอนแรกดูเหมือนว่าน้อยนะ แต่จริงๆเขาซ้อนมาค่อนข้างหนาเลย อันนี้เป็นเนื้อหมู อ้าว ไม่เห็นว่าด้านล่างเนี่ยยังมีผักแล้วก็ฟองเต้าหู้ให้ด้วยนะครับ สรุปแล้วรถเข็นมาเนี่ยมีของทั้ง 3 ชั้นเลย อันนี้ 2 คนกินหมดจริงปะเนี่ย ไม่รู้ว่า 2 คนที่เขาพูดถึงเนี่ยคือ 2 คนที่เป็นนักกินจุหรือเปล่านะครับ ดูไส้เป็ดจานนี้สิครับ เยอะมากๆ แต่ในฐานะตัวแทนประเทศไทยเรา 2 คนจะทำให้ดีที่สุดครับ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ เริ่มจากการชิมซุปกันก่อนเลย ซุปหม่าล่าของที่เนี่ยเขาใส่เลือดมาด้วยนะครับ แล้วก็ซุปก็จะไม่เผ็ดมากนะครับ ไม่ชามากตามสไตล์ taiwan เนาะ สายหม่าล่า hardcore อาจไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่ว่ามันอร่อยนะ ส่วนซุปใสอีกฝั่งหนึ่งบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ อร่อยมาก หอมมาก หอมกลิ่นเป็นเหมือนหมึกแห้งอะครับ เหมือนเขาใช้หมึกแห้งในการต้มเนาะ แล้วก็ซดดีมากๆเลยครับ ใครมาเนี่ยแนะนำให้สั่งซุปนี้เลย ส่วนอันนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นกุ้งผสมหมึกนะครับ อันนี้อร่อยมากๆเลย อยากจะสั่งเพิ่มมากๆเลยครับตอนนั้น ส่วนเจ้าลูกชิ้นอันนี้นะครับ เรามีความงงนิดนึงไม่แน่ใจว่าลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นปลา เพราะว่า texture มันเนี่ยมีความอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 อย่างนี้ ใครที่รู้นะครับว่ามันคือลูกชิ้นอะไร เม้นบอกบุญกันใต้คลิปนิดนึงนะครับ มันคาใจ แล้วหม้อที่นี่นะครับของเขาลึกมากๆเลย ใส่ของได้เยอะมากๆ แล้วใช้เตาแก๊สนะ ไฟมันแรงสะใจมาก ลงเนื้อสัตว์ไปแป๊บเดียวก็คือสุกพร้อมกินแล้วครับ ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวมาลองชิมเนื้อแกะกันดีกว่าครับ ว่าเนื้อแกะที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะครับว่าอยู่ตรงไหนนี่สีสันน่ากินมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ลองชิมไปแล้วเนี่ย ก็ขอสรุปเลยว่าเนื้อแกะที่เนี่ยค่อนข้างมีกลิ่นนะครับ ใครที่ไม่ชอบเนี่ยขอให้ผ่านไปเลย พอน้ำซุปกับน้ำจิ้มเขาไม่ใช่ hardcore เนี่ยมันกลบกลิ่นแกะไม่หมดนะครับ ตัวต่อมาที่เรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้อร่อยมากๆเลยนะครับ ก็คือเจ้านี้เลยเจ้าเกี๊ยวปลาตัวนี้นะครับ รสชาติเครื่องเทศหอมอร่อยมากๆเลยนะ แนะนำให้สั่งนะครับ ถือว่าของเขาทำถึงจริง ตัวไส้เป็ดเขาทำสะอาดมากๆเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็อร่อยกรึบๆนะครับ ตัวเนี้ยให้ผ่านเลย แต่ว่าเขาเสิร์ฟมาจานใหญ่เกิน เรากิน 2 คนก็คือไม่หมดนะครับ สุดท้ายเสียดายมาก ส่วนเนื้อหมูของเขาจะเสิร์ฟมาเป็นสันคอนะครับ ปริมาณจุใจมากๆ แล้วก็นุ่มอร่อยใช้ได้เลยครับ เราสองคนไม่ใช่สายกินเนื้อนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้รีวิวเนื้อให้ทุกคนดูนะ เพราะฉะนั้นใครกินเนื้อก็มาลองดูกันได้นะครับ เห็นในเมนูเขามีหลายส่วนมากๆ น่าจะถูกใจคนสายเนื้อเหมือนกันครับ นี่เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับ กินกันไปพักใหญ่แล้วมันไม่ยุบเลยทำไงดีทุกคน ในหม้อฝั่งหม่าล่าเนี่ยจะมีการใส่เลือดมาให้ด้วยนะครับ ใส่มาเยอะมากๆเลยนะ ใครที่ชอบกินเลือดน่าจะถูกใจ แล้วก็เลือดทำมาได้นุ่มมากๆเลยครับ หม่าล่าที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ทานง่ายๆนะครับ ไม่เผ็ดชา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถทานได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อเลย แล้วตัวซุปใสของเขาอะก็อร่อยมากๆเลยนะครับ อันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมาเกาสงเนี่ยอยากให้ลองมาชิมร้านนี้กันนะครับ ลูกค้าเนี่ยเรียกว่าเข้าออกกันพึบพับมากๆ ยิ่งพอเข้าช่วงมื้อเย็นนะครับคิวหน้าร้านแน่นมากๆเลย แล้วแผนของเราตอนแรกนะครับก็คือตั้งใจมากินที่นี่เนี่ยให้อิ่มสักประมาณ 80% จะเหลือทองอีก 20%เนี่ยไปเดิน night market นะครับ แต่สุดท้ายนะครับสรุปแล้วเนี่ยมาที่นี่เนี่ยก็คืออิ่มไป 120%แล้ว bye bye นะ night market แล้วใครที่มีแผนมาเกาสงนะครับ อย่าลืมแวะมาชิมร้านนี้นะ ร้านนี้ชื่ออะไรนะสิริ
Shantou Chuan Cheng Hotpot.
ก็ตามที่เขาว่านะครับ hot pot ราคาดีๆ แบบนี้นะครับ ทาน 2 คนอิ่มมากๆ สมกับที่มีคนไปรีวิวไว้ว่า "This is the best ever hot pot in my life" ลองตามมาชิมกันดูได้นะครับ ถ้าหากแวะมาถึงสถานีเพื่อดู Dome of Light แล้วนะครับ ขึ้นที่ทางออกหนึ่งของสถานี Formosa Boulevard นะครับ เดินไม่ไกลก็จะเจอหน้าร้านแล้ว แล้วถ้าคุณชอบคลิปท่องเที่ยวสไตล์ Pai Young Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย แล้วตามไปดูกันต่อว่าเราจะพาคุณไปกินอะไรกันอีก ขอตัวไปเดินย่อยก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว bye จ้า